สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง และก็พี่ๆอนุบาล3ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรากลับมาเจอกันในหน่วยฤดูฝน เอ๊ะ หน่วยนี้จะมีสาระการเรียนรู้อะไรให้เด็กๆได้ศึกษากันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ถ้าครูโอถามเด็กๆว่า น้ำมาจากไหน เด็กๆก็จะตอบครูโอว่า น้ำมาจากฝนที่มันตกลงมาจากท้องฟ้า แล้วเรารองไว้ดื่ม ไว้ใช้ถูกไหมคะ แต่ถ้าครูโอถามเด็กๆใหม่ล่ะคะว่า ฝน มาจากไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมนะ ถ้าคิดไม่ออก เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในเรื่องการเกิดฝนได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นก็มาจากแหล่งน้ำต่างๆ เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงลงมา บนแหล่งน้ำต่างๆนั้น ก็จะทำให้เกิดความร้อน และน้ำในแหล่งน้ำนั้นก็จะระเหยขึ้นไปบนอากาศกลายเป็นไอ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าไอน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อไอน้ำน้อยๆทั้งหลายลอยขึ้นไปสู่บนอากาศก็จะทำให้เจอกับความเย็น และทำให้รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆนั่นเองค่ะการเป็นก้อนเมฆที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนสุดท้ายนั้นทำให้เจ้าก้อนเมฆไม่สามารถรับน้ำหนักได้ แล้วมันก็จะกลายเป็นฝนตกลงมานั่นเองค่ะ แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าฝนจะตกตอนไหน เราสังเกตได้จากสีของเจ้าก้อนเมฆนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เจ้าก้อนเมฆทั้งหลายเริ่มมีสีคล้ำดำมากๆ ก็จะทำให้ฝนตกลงมานั่นเองค่ะ และเมื่อฝนตกลงมา ก็จะทำให้น้ำเหล่านั้นกลับไปสู่แหล่งน้ำแหล่งเดิมที่เขาระเหยขึ้นไปเป็นไอในตอนแรก แล้วมันก็ไปกลายเป็นฝน และฝนก็ตกลงมายังแหล่งน้ำใหม่เหมือนเดิม นั่นเขาเรียกว่าวัฏจักรของน้ำค่ะ เด็กๆจ๋า เมื่อเราได้รับความรู้กันครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่คุณครูมอบให้กันดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ